ขอน้อมกราบ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีของเรา ที่เมตตาลูกศิษย์ตลอดมา ไม่ว่าจะตกที่นั่งลำบากอย่างไร จะมีหนทางมีช่องทางให้รอดพ้นปลอดภัยไปได้ทุกครั้ง ที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือ พระคำข้าวมหาลาภรุ่นสอง หลวงพ่อเมตตากว่าร้อยองค์นะครับ ตอนนี้มีโอกาสได้บูชามา เป็นรุ่นที่ยิ่งเก็บยิ่งดี ยิ่งมียิ่งมาก ในอนาคตใครมีจะเป็นเศรษฐีกันทั้งหมด นี่คือมหามงคลรับปีใหม่ นอกจากผมจะได้เป็นมงคลแล้ว หลายๆท่านที่ต้องการเช่าหาบูชา ก็มีโอกาสที่จะรับบูชาไป เป็นของขวัญปีใหม่ ที่หลวงพ่อเมตตาผมมาอีกแล้ว และผมก็ถือโอกาส ส่งมอบส่งต่อ เป็นสะพานบุญวัตถุมงคลนะครับสำหรับท่านที่ต้องการบูชา เช่นเคยนะครับ ใครต้องการบูชาวัตถุมงคลกับผมนะครับ จ่านาทศิษย์ท่าซุงนะครับ ขอให้ท่านแอดไลน์นะครับ จ่านาทนะครับ พิมพ์แอดนะครับ มีตัวนี้นะครับ ตัวแอดนะครับ N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครกดพิมพ์ ไอ ดี ไม่ได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ทุกคลิปนะครับ ท่านสามารถเปิดชมตรงปักหมุดนะครับ มีปักหมุดเดียวเท่านั้น แอดไลน์มาบูชาได้ครับ ป้องกันมิจฉาชีพเช่นเคยครับ ที่ท่านเห็นต่อไปนี้คือพระคำข้าวรุ่นสองนะครับ ที่ผมขับรถไปหลายร้อยกิโลนะครับ เพื่อไปตามหามาให้ท่านได้บูชากันนะครับ เพราะว่าเรื่องที่มีผู้โดนพระไม่แท้มีเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ยังทักมาหาผมกันเป็นประจำ ขอให้ผมช่วยดูพระให้นะครับ อย่างที่ผมพูดนำเรียนเสมอมาคือ พระถ้าบูชาไปจากผม ผมรับประกันแท้สากลตลอดชีพ ถ้าพบว่าไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ผมดูแลให้เต็มที่ครับ แต่ถ้าท่านบูชามาจากที่อื่น ผมไม่สามารถรับประกันให้ใครได้ครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าการเช่าหาบูชาจากท่านอื่น ท่านก็ต้องไปสอบถามเขาดูนะครับ แต่ถ้าจากจ่านาทประกันแท้สากลทุกองค์ ผมจะบอกว่าหาสภาพถุงแบบนี้ยากมากนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าถุงเดิมนะครับ ถุงเดิมทำสังฆทานจากวัดนะครับ ชุดห้าองค์ในสมัยนั้น คุณสังเกตดูพระจะขึ้นปุยตามผิว นี่คือไม่ผ่านการสัมผัสไม่ผ่านการ บูชาลักษณะขออนุญาต นี่เห็นไหมด้านหลังจะมีใยขึ้น นี่คือจากถุงเดิมห้าองค์ ซึ่งสภาพดีทุกถุง สวยชัดเจนนะครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ได้คมชัดเป็นองค์ละสองสามพัน แบบนั้น หลวงพ่อเคยบอกเกี่ยวกับราคาพระคำข้าวในอนาคต ท่านพูดไว้เมื่อปีพศสองห้าสามสี่ในหนังสือธรรมวิโมกข์ฉบับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามประจำเดือนพฤษภาคมหน้าที่สิบห้า ท่านบอกไว้ว่า อีกสามสิบปี พระคำข้าวจะมีค่าบูชาหลายหมื่น ก็ประมาณปีพศสองห้าหกสี่ครับ ท่านพูดไว้ดังนี้เห็นไหม แล้วถามว่าปัจจุบันมีถึงไหม ปัจจุบันพระคำข้าวรุ่นสองราคาหลักหมื่นมีมากมายครับ ที่สวยๆ สวยแบบสวยจริงๆ สวยแบบเขาเรียกว่าสวยอะ ประกวดที่ไหนก็ติดรางวัลหมด นั่นนะหลักหมื่น บางองค์สองสามหมื่นนะครับ มีจริงนะครับ ผมไม่ได้พูดโกหก หลวงพ่อเคยบอกไว้แล้วเนาะ เกี่ยวกับราคาพระคำข้าวในอนาคตนะครับ ท่านพูดไว้ดังนี้ หลวงพ่อพูดว่า ก็ก่อนจะทำพระคำข้าว พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วให้ทำ บอกให้มันรวยทั้งวัดทั้งบ้าน คือว่าเอาไปขึ้นราคานิดหน่อยใช่ไหม หนึ่งร้อย สองร้อย ไม่หนักนัก อีกสามสิบปีหลายหมื่น ก็มีผู้ถามหลวงพ่อว่า เฉพาะพระคำข้าว นี่หรือครับ หลวงพ่อตอบว่า ใช่ขอยืนยัน อานุภาพพระคำข้าวมหาลาภ ที่สุดแล้วครับ เด่นเรื่องลาภเป็นที่สุด ใครบูชาไว้ดีมาก ใครสวดคาถาเงินล้านควบคู่ดีมากมาก ใครบูชาเก็บไว้จำนวนมากๆ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในอนาคต เมื่อก่อนองค์ละสิบบาทร้อยบาท ปัจจุบันนี้อย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน หรือพันต้นๆ ยิ่งถ้าใครโชคดีเก็บสวยๆ มีหลายพันหลายหมื่น ใครเก็บไว้เยอะๆ ในสมัยนั้นคุณคิดดู ถ้ามีสัก ห้าร้อยองค์ องค์ละสิบบาท เป็นจำนวนเงิน ในสมัยนั้นอาจจะดูว่าสูง ปัจจุบันลองเขาขายได้องค์ละพันสองพันห้า สองพันสิ ร้อยองค์เป็นเงินเท่าไรคุณลองไปคูณดูเอา นี่ผมไปตามหามาให้ เพราะมีลูกศิษย์ของหลวงพ่อที่อยากจะแบ่งปัน ให้กับผม เพราะว่าเขาดูคลิป YouTube ของผม เขาก็เมตตามอบผมมา ผมก็มีหน้าที่เมตตา ส่งต่อให้กับผู้บูชาตัวจริง เพราะว่าผมก็เก็บได้ แต่ เราก็ต้องทำตามคำพูดของเขา ที่เขาให้มาแบ่ง ชุดนี้ มีประมาณเกือบร้อยองค์ มีถุงเดิมประมาณสักสิบยี่สิบถุง ผมไม่แน่ใจแต่ผมต้องค้นดูให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าขับรถมาถึงแล้ว ถึงจังหวัดตากถึงบ้านปุ๊บ ผมรีบทำคลิปเลย อันนี้ผมเอาแบบเป็นตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าไม่สามารถวางได้หมด นี่ตัวอย่างนะครับ สวยสวยทุกถุงนะครับ นี่คือถุงเดิมห้าองค์นะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะมีโอกาสได้มาง่ายๆนะครับ ต้องเป็นลูกศิษย์ยุคเก่าๆจริงๆนะครับ ที่มีโอกาสบูชามา และเก็บไว้คุณนึกสภาพดู ตั้งแต่ปีพศอะไร ใช่ไหมสามสาม สามสี่ การจะเก็บมาถึงสมัยนี้ได้แบบถุงเดิมๆ ถือว่ายากพอสมควรนะครับ ต้องเก็บที่ดีจริงๆ ไม่งั้น พลาสติกมีปัญหาครับ ชุดนี้ครับ ก็ สภาพสวยครับ ถือว่าสมบูรณ์ระดับหนึ่งครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ นี่นี่ราคาบูชาไม่สูงครับ ผมบอกเลยว่าการที่คุณได้บูชาพระสภาพผิวเดิม ราคาไม่สูงพันต้นๆร้อยปลายๆไม่ว่าจะราคาไหนก็ช่าง ถือว่าไม่แพงครับ ไม่แพงครับ เห็นไหม คุณดูความสมบูรณ์ขององค์พระ แบบนี้ถือว่า แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ดูมือผม คุณสังเกตอะไรไหม ปุยยังอยู่เลยครับ แป้งยังอยู่ครับ ขาวหมดครับมือผม แบบนี้ ชุดเดียวกันครับ แต่ว่าบางที อาจจะมีการแกะออกมาจากถุงครับ แล้วเขาก็เก็บไว้ต่างหาก พระชัดเจนนะครับ มีชัดเจนดูแท้ดูง่ายครับ แบบนี้แท้ดูง่าย ไปที่ไหนก็ดูแท้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ แท้สากลนี่คือแท้ดูง่ายนะ ไม่ใช่ว่าแท้เฉพาะผมคนเดียวนะ ต้องแท้ดูง่ายหมด อ่า แล้วก็จะผมจะมี ชุดสวยๆที่ผมเก็บไว้ส่วนตัว อย่างนี้คือเรียกว่าสวยนะครับ และโดยเฉพาะพิมพ์นี้พิมพ์นิยมสุดครับ แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ สภาพสวย สวยดูยังไง อ่ะ คุณพิจารณาเองเลย นี่สวยเห็นไหม อย่างนี้คือสภาพไม่สวย อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ แบบนี้คือ ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวย สภาพผ่านการเก็บผิวมาบนหิ้งเนาะ ก็แต่เป็นพระแท้ดูง่าย อย่างนี้คือไม่ค่อยสวย ราคาหลักร้อย ราคาหลักร้อยเอง แต่ถ้าพระสวยก็คือสวยจริงๆ นี่ อ่ะ ให้ดูก่อน เห็นไหม พิมพ์นิยมสุด แขนจุดบัวหลายจุด บัวหลายจุดดูตรงไหน นี่คุณดูตรงนี้ คุณเห็นไหม เนี่ยบัวจุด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 เต็มไปหมด นี่คือบัวหลายจุด พิมพ์นิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นสอง สภาพสวย ดูด้านหลังก็รู้ อย่างนี้คือสวย พระสวยก็คือพระสวยครับ แบบนี้รองลงมาจากพิมพ์บัวหลายจุดคืออะไร พิมพ์บัวจุดเดียวครับ นี่สังเกตตรงไหน นี่เห็นไหมมีบัวแค่ตรงนี้จุดเดียว อย่างนี้ก็คือสภาพสวยเหมือนกันครับ ชัดเจนครับคุณเห็นอะไรไหม ความคมชัดขององค์พระแบบนี้คือสวยจริง ก็ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดหนึ่ง อาจจะสูงกว่าพระ สภาพอ่าพอสวยเนาะ อย่างพอสวยก็หลักร้อยปลายๆเนาะ ขยับขึ้นมาพันต้นๆแต่สวยอย่างนี้ต้องสู้ราคา แต่ก็ไม่ได้แพงมากมายจนเราบูชาไม่ไหว สำหรับใครที่ชอบพระสวย นี่คุณดู อย่างนี้คือสวย ติดคมชัด ถ้าสวยมีหลายราคานะครับเพราะว่า ทุกคนต้องเข้าใจว่าผมก็บูชาต่อมาจากลูกศิษย์เขาก็อ้างอิงตามสภาพพระ ยิ่งสวยก็ต้องได้มาสูงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้สูงมากจนเราจับต้องไม่ได้ อย่างนี้ก็ถือว่า หลักพันอยู่ครับก็ไม่ได้แพง สองพัน หลัก สองพัน สองพัน เท่าไหร่ก็มาถามดู นี่แล้วแบบนี้คือ อย่างนี้ก็ปิดทองสวยคุณเห็นไหม นี่นี่นี่คือการปิดทองบูชาพระรัตนตรัยนะครับ เพื่อเป็นการถวายทองคำแท้ๆให้กับพระ และเป็นการบูชาเร่งราบผลตามสายของหลวงพ่อเรานี่ดูด้านหลังเห็นไหม อย่างนี้คือสวยสวยอ่า แบบไม่สวยมีไหมเมื่อกี้ให้ดูองค์หนึ่งแล้ว นี่อย่างนี้คือสวยน้อยถ้าองค์ไหนสวยผมจะบอกสวยนะครับ องค์ไหนสวยน้อยก็สวยน้อยนะครับเห็นไหมอย่างสวยน้อยจะมีประมาณสักสี่องค์อย่างนี้คือ สภาพสวยน้อยหน่อย หลักร้อยไปปลายไม่ได้แพงมากครับ ของแท้ดูง่ายรับประกันแท้สากล ท่านใดอยากบูชาแบบไหนชอบแบบไหนก็ทักมาถามผมได้พระของหลวงพ่อนะครับมีเข้ามาเท่าไหร่ก็หมดผมบอกเลย ถ้าใครชอบ รีบทักมาหาผมนะครับ รีบบูชานะครับเพราะว่าราคาบูชาไม่ได้สูงครับไม่ได้เวอร์เกินไป สมเหตุสมผลครับเพราะว่าผมรับปากเขามาแล้ว ใครชอบก็ทักมานะครับสำหรับคลิปนี้พระคำข้าวมหาลาภ ยิ่งมีมากยิ่งรวย บูชาคู่กับคาถาเงินล้านพุทธานุภาพมหาศาลผู้บูชาประจักษ์มา จำนวนมากมาย คลิปนี้ขอหลวงพ่อเมตตาสงเคราะห์ครับมหามงคลปีใหม่สวัสดีครับ